เนี่ยบอกแล้วรายการนี้ให้ความรู้เข้ามาแล้วก็แชร์กันไป พี่น้องทนายความจะเข้าไปว่าความได้แต่ว่าต้องสุจริต นะถ้าเอกสารเขาไม่มีก็อย่าไปปลอมขึ้นมานะพยานไม่มีก็อย่าไปสอนให้เบิกความเท็จ นะนำสืบพยานก็อย่าไป นำสืบเท็จเพราะว่าสุดท้ายโดนจับได้ศาลท่านก็เป็นไงก็ออกหมายจับนะเขาต้องไปจับ นะจับตัวมาแล้วก็ต้องไปส่งศาลก็หมดอนาคตกลายเป็นไอ้ทนายพ่อค้าไป นะครับไปไหนมาไหนก็ต้องเอาปี๊บคลุมหัวนะครับเอาอย่างผมนะครับทำมาหากินสุจริต นะไม่ต้องใส่เสื้อผ้าราคาหรูมียี่ห้อหัวเข็มขัดก็ไม่ต้องแพงรถเลิศก็ไม่ต้องหรูหราเนี่ยเอาแบบลุงเดชาเนี่ยสบายๆใช้ชีวิตง่ายๆก็ไม่ต้องแบบเตะท่า นะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้ในเรื่องกฎหมายยาเสพติด นะก็แชร์กันไปนะครับใครมีญาติพี่น้องลูกเมียผัวติดอยู่ก็บอกว่าแสดงความยินดีก็ไม่นานจะได้ออกจากคุกกันมาเพราะผลย้อนหลัง ศาลก็ต้องไปออกหมายจำคุกเด็ดขาดใหม่ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายยาเสพติดนะฮะ นะครับคนเข้ามาดูทาง Facebook ก็ 3,800 YouTube ก็ 1,300 TikTok ก็253นะครับ 4,000 ก็ประมาณ 5-6,000 คนเข้ามาดูเยอะๆครับ รายการดีมีประโยชน์ แชร์กันไปเยอะๆหมดไปหนึ่งเรื่องแล้ว นะครับ นะครับนี่ก็ว่ากันไป แล้วก็การให้ นะ เรามียาเสพติดให้เพื่อนเสพก็ไม่ถือว่าจำหน่าย และคำว่าจำหน่ายก็ไม่ใช่การค้า นะ กับจำหน่ายไม่ใช่เพื่อการค้า นะครับนี่อะไรต่างๆนะครับเยอะแยะมากมาย นะครับเนี่ยคาดว่ากฎหมายจะมีผลใช้บังคับประมาณ30วันนับแต่ประกาศในราชกิจจา มีผลย้อนหลังเป็นคุณกับจำเลยผู้ต้องหา นะครับ ศาลบริสุทธิ์สูงศาลก็อาจจะจำคุกแค่20ปีนะครับเนี่ยนะครับ นะครับนี่ก็สบายไปนะครับ พ่อค้ายาผู้สิงขี้ยาทั้งหลายก็จะสบายไป นะก็นะครับแยกระหว่างผู้เสพกับผู้ค้าชัด นะ100/2นะครับก็คงยังเหมือนเดิมมั้ง100/2นะครับ นะครับ100/2นะก็ชี้เบาะแสก็ยังได้ลดโทษนะ แต่อย่านักกฎหมายบางคนทนายความบางคนก็อย่าไปรับจ้าง ทำบันทึกการจับกุมปลอม100/2ช่วยพ่อค้ายา นะได้เงินได้ทองมาซื้อบ้านซื้อช่องให้ลูกให้เมียซื้อรถราคาแพง นะให้ลูกให้เมียมาโพสต์ อวดตาม Facebook ตามอินสตาแกรมบางคนครับ ทำคดีค้ายาเสพติดนี่แหละครับแต่ไปทำเอกสารปลอมแล้วก็ได้เงินได้ทองมาก็ไปซื้อรถให้เมียเมียก็มาโพสต์อวดนะซุปเปอร์คาร์ เอาโฉนดที่ดินมาโชว์บ้างอะไรต่างๆสุดท้ายก็โดนจับได้ก็ติดคุก100/2นะครับ อันนี้ก็เรื่องแรก นะครับ นะครับก็ฝากนักกฎหมายทนายความมีส่วนน้อยแค่ไม่กี่คนนะครับที่เห็นแก่เงินไปช่วยพ่อค้ายาโดยการปลอมเอกสาร หมดอนาคตครับ นะไม่ต้องรอศาลตัดสินแล้วแค่นี้ก็หมดอนาคตใครจะไปกล้าจ้างอ่ะ ทำคดีก็ดันใช้วิธีการปลอมเอกสารจบนะ เอาเรื่องแรกจบไปเอาดูนะครับวันนี้เราโอ้โหโหมลงไม่หลายเรื่อง นะพี่น้องเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับแชร์เยอะๆรายการเรานี่มา 4,000 กว่าแล้ว Facebook นะครับมีหลายเรื่องวันนี้นะ นะก็เรื่อง นายกอบต.ราชาเทวะนะไปต่อไม่พอแค่นี้ โนสนโนแคร์ นะครับสั่งนะครับ อนุมัติเสาไฟฟ้ากินนารีเพิ่มเพราะบอกว่าต้องทำตามเจตนารมณ์ของคนในตำบลของตัวเองอบต.ตำบลราชาเทวะ ส่วนคำคัดค้านไม่พอใจของบุคคลอื่นซึ่งไม่อยู่ในตำบลราชาเทวะนั้น ก็ไม่ต้องเอามาสนใจอะไรต่างๆก็สั่งอนุมัติเสากินรีเพิ่มครับ นะสั่งเพิ่มเข้าไปก็อีกหลายสิบล้านอยู่อ่ะ ก็โนสนโนแคร์ก็ไม่สนใจเขาก็มีความมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองนั้นทำถูกต้องก็สั่งอนุมัติกันต่อไปก็ว่ากันไปครับ นะ นายกรัฐมนตรีก็ออกมาวันนี้บอกว่าจะต้อง ไปตรวจสอบพวกเสาไฟกล้อง CCTV ที่แพงเกินควร เพราะนายกประกาศแล้วนะครับวาระแห่งชาติ นะครับก็ฝากท่านนายกนะครับอย่าแค่น้ำลายอย่าดีแต่พูดพี่น้องประชาชนฝากมานะเพราะฉะนั้นนายกสั่งสอบเข้มครับนี่ผมดูข่าวเมื่อเช้าจากสำนักข่าวอิสรา ก็เอาจริงครับปราบปรามพวกเสาไฟเนี่ยประติมากรรมเนี่ยมันเกินความจำเป็น นะเอาเงินไปซื้อวัคซีนมาดีกว่าไหม คนยากคนจนไม่มีจะกินไปซื้อข้าวซื้ออะไรเขากินดีไหม นะสร้างอาชีพดีไหม CCTV ก็แพงเกินจริงครับนายกสั่งสอบเข้มเอาจริง ประชาชนพบทุจริตร้องทุกข์มาได้เลย นายกว่างั้นนะ ร้องทุกข์ไปแล้วก็เงียบหรือเปล่าครับ นะกลัวร้องแล้วเงียบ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  นะร้องไปจะได้ประโยชน์ไหมล่ะปราบจริงหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็นายกอบต.ราชาเทวะบอกไม่สนใจแล้วครับ เขาฟังเฉพาะคนในท้องที่เป็นไปตามคำเรียกร้องจุกรูว่ากันไป ก็ดูกันต่อไปนะครับว่า นะปปช.ปปท.สตง.จะมีน้ำยาไหม นะหรือมีแต่ขนมจีนน้ำยาไม่มีจุกรูก็ดูกันต่อไปว่าจะตรวจสอบพบการทุจริตไหม ขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างอาจจะชอบแต่ความคุ้มค่าความสมเหตุสมผลมันสมควรจะใช้งบประมาณแบบนี้หรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าจะได้มีการตรวจสอบแล้วส่งไปยังศาลทุจริต นะผมได้คุยกับคนในวงการตุลาการที่เขาเกษียณแล้วนะเขาบอกว่า คุณเดชา การทุจริตเรื่องเสาไฟประติมากรรมเนี่ยขั้นตอนมันอาจจะชอบแต่ความสมเหตุสมผลมันไม่มี มันเป็นการใช้ภาษีหรืองบประมาณแบบสิ้นเปลืองไม่คุ้มค่า นะก็ถือว่าเป็นการทุจริตได้เหมือนกัน นะครับทำให้ราชการเสียหายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากจะฝากทั้งตำรวจปปทปปช สตงอย่าไปตัดสินกันเองนะครับส่งให้อัยการอัยการก็ส่งให้ศาลให้ศาลตัดสินเลยนะครับว่าแบบนี้มัน คุ้มค่าไหม เงินภาษีมีจำกัดประเทศเราไม่ใช่ประเทศร่ำรวย ไม่ได้ประเทศผลิตน้ำมันไม่ใช่อเมริกา เราประเทศที่ต้องไปกู้เงินทุกวันทุกวันนะทุกวันนี้เรากู้เงินแต่เราไม่กู้ชื่อ ก็ฝากลุงตู่นะครับกู้เงินและกู้ชื่อด้วย นะครับก็ว่ากันมานะครับเข้ามาแล้วก็เนี่ยเรื่องนี้ก็โนสนโนแคร์ก็ว่ากันไป ก็ฝากนะครับตรวจสอบหน่อย อยากจะให้มีการส่งศาลทุจริตแล้วก็ให้ศาลเป็นคนตัดสินดูว่ามันทำได้ไหม เพราะมันเยอะแยะไปหมดอ่ะ นะครับนี่คือเรื่องของการทุจริต และในอนาคตนี่ก็จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยพรรคพลังประชารัฐเสนอนะก็จะมีการแก้ รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งที่เขาเรียกว่ามาตรา144และก็มาตรา185ถ้าจำผิดขอโทษด้วย ไอ้มาตราเนี้ยนะอยู่ในรัฐธรรมนูญปราบโกงฉบับคสช.นี่แหละนะฉบับพลังประชารัฐนี่แหละ นะฉบับคสช.นะบอกว่ารัฐธรรมนูญปราบโกงนะป้องกันการโกง จริงๆมันก็ป้องกันการโกงแต่เนี่ยพลังประชารัฐนี่ก็จะมาแก้ นะมาแก้ และประชาชนเขาเลยตั้งคำถามว่าจากรัฐธรรมนูญปราบโกง จะกลายเป็นรัฐธรรมนูญสนับสนุนคนโกงหรือไม่ หรือจะกลายเป็นรัฐธรรมนูญขี้โกง นะหรือไม่ นะครับนี่ถามไปยังพลังประชารัฐที่เสนอแก้พลังประชารัฐเพื่อไทยก็บอกผ่านฉลุยผ่านฉลุย นะจะเปิดโอกาส ให้สสสามารถมาแปรยติ ไปก้าวก่ายนะข้าราชการประจำ นะโยกงบเพิ่มงบลดงบต่างๆเอามาลงในพื้นที่ตัวเองเป็นการกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ นะให้สสเข้าไปแทรกแซง นะโยกงบมาลงพื้นที่ตัวเอง ได้ตามอำเภอใจหรือไม่ประชาชนเขาถาม นะครับนะไหนบอกเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงตอนนี้ทำไมกลายเป็นรัฐธรรมนูญ นะ ส่งเสริมคนโกงหรือไม่ เขาตั้งคำถามนะผมไม่ได้ยืนยันตั้งคำถามเพราะฉะนั้นไหนบอกนะครับบอกว่าปราบโกงแล้วไปแก้ทำไมมาตรา144นะก็ฝากไปยังพรรคพลังประชารัฐนะฝากด้วยนะครับ คุณมีเสียงข้างมากคุณมีสวก็บอกจะแก้อะไรก็แก้ไปเลยรัฐธรรมนูญอย่ามาแตะนะแต่ต้องอำนาจของผมก็แล้วกัน นะหรืออย่ามาแตะต้องอำนาจกูแล้วกันกูมีอำนาจอะไรก็ให้กูเหมือนเดิมนะสวนอกนั้น พวกเองจะแก้อะไรก็แก้ไปแล้วท่านสสทั้งหลาย จะแก้จาก บัตรใบเดียวเป็น2ใบก็เรื่องของเองไม่เกี่ยวกับข้าแต่อย่ามาลดอำนาจกู นะนี่สวก็จะไปแนวนี้ครับ นะพวกเองอ่ะสสเองจะแก้อะไรแก้ไปเพื่อประโยชน์ของพวกเองเองก็ว่าไป นะก็สสที่แก้รัฐธรรมนูญ ในครั้งนี้ก็แก้เพื่อตัวเองครับ พรรคใหญ่ๆเพื่อไทยกับพลังประชารัฐได้ประโยชน์ บัตร2ใบสสเขต400สสปาร์ตี้ลิสต์100คะแนนขั้นต่ำก็ 1% ก็เท่าไหร่ 350,000 นะครับเพราะฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐกับเพื่อไทยได้ประโยชน์นอกนั้นไม่ได้ประโยชน์ นะ แต่พลังประชารัฐกับเพื่อไทยเขาผนึกมือกันแก้รัฐธรรมนูญก็เพื่อใครก็เพื่อตัวเอง นะ เพื่อตัวเองครับไม่ได้เพื่อประชาชนหรอกประชาชนก็ถามมาใช่หรือไม่ช่วยตอบ เพื่อสองพรรคเนี่ยมั่นใจว่าพรรคใหญ่ นะสามารถได้คะแนนเสียงในระบบเขตได้เยอะก็มั่นใจแล้ววันข้างหน้าสองพรรคนี้ก็อาจจะจับมือกัน นะครับแล้วก็ตั้งรัฐบาลก็ได้